ก่อนที่เราจะเข้าโครงการช่วงแรกก็จะเป็นการลงทะเบียนค่ะ โครงการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ภาษามลายู และต่อไปจะเป็นพิธีเปิดโดยนางวานิชาเดี่ยววานิชผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าไทรและเข้าสู่ช่วงละลายพฤติกรรม เพื่อให้น้องๆมีสมาธิและเริ่มที่จะเรียนรู้ ซึ่งโครงการในครั้งนี้จะเป็นการใช้คู่มือส่งเสริมการเรียนรู้ในพื้นที่ชุมชนท่าทองใหม่ ภายใต้กิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้ภาษามลายู หรือการบูรณาการคู่มือสู่ชุมชนท่าทองใหม่ กิจกรรมภายในโครงการหลังจากพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ เราจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย ซึ่งจะช่วยให้พี่น้องชุมชนได้เรียนรู้และฝึกฝนภาษามลายูผ่านกิจกรรมบูรณาการการแนะนำการใช้คู่มือภาษามลายูในชีวิตประจำวัน การฝึกสนทนาภาษามลายูในสถานการณ์ต่างๆ กิจกรรมเวิร์กช็อปจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งวันนี้เราก็มีวิทยากรสาวสวย อาจารย์นูรูลฮูดาเจลเลาะ และจะมีการทดสอบความรู้ เพื่อจะได้ทราบว่าน้องๆมีความรู้กันมากน้อยเพียงใดค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มการเรียนรู้
ภาษามาลายูและภาษาจีน
และอันนี้จะเป็นการให้น้องๆได้แนะนำตัวเป็นภาษามลายู ซึ่งเป็นการฝึกทักษะภาษามลายู หรือการใช้คำศัพท์ในชีวิตประจำวัน จะสอนภาษามลายูให้พี่น้องชุมชนสามารถนำไปใช้เพื่อการสื่อสาร การค้าขาย และการท่องเที่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งจะเป็นการเรียนรู้ควบคู่ภาษามลายูและภาษาจีน ต่อไปก็เป็นการดำเนินงานของวิทยากรสาว
อาจารย์ดาดา
อยากจะบอกว่าน้องๆที่นี่น่ารักทุกคนเลย ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาก อ่ะ ต่อไปจะเป็นการเรียนรู้ศัพท์ภาษาจีน ซึ่งจะเป็นการเรียนรู้คำศัพท์มาลายูและควบคู่ภาษาจีนไปด้วยค่ะ อย่างเช่น สวัสดีตอนเช้า ภาษามาลายู Selamat pagi หรือภาษาจีน สวัสดีตอนเช้า จงหัวหาว และคำศัพท์ต่างๆมากมายที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ หรือจะเป็นการนับตัวเลข ชื่อผลไม้ อาหาร ศัพท์ต่างๆมากมายเลยค่ะ ได้ยินเสียงน้องๆแว่วๆมาว่าหิวกันแล้วค่ะพี่ๆ
พี่ๆก็ไม่รอช้า รีบแจกอาหารว่างกันเลยค่ะ
มีขนมมากมาย สำหรับน้องๆคนไหนที่บวชอยู่ก็สามารถนำกลับบ้านไปได้เลยค่ะ เห็นแล้วยังคะทุกคนน้องๆหิวกันมากเลย ต่อไปก็เป็นการนันทนาการ ซึ่งเป็นการผูกสัมพันธ์ระหว่างพี่ๆและน้องๆ หรือจะเป็นเพื่อนๆ ให้มีความสนิทสนม สามัคคีและมีส่วนร่วม ทุกคนยิ้มมีความสุขมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญอยากจะบอกว่า อาจารย์พกของขวัญมากมายมาให้น้องๆ สำหรับคนที่ตอบคำถามได้ถูกต้อง มีกระเป๋าดินสอปากกายางลบกบเหลาและของขวัญอีกมากมาย และต่อไปพี่ๆจะแจกกระดาษเพื่อให้น้องๆได้จดคำศัพท์ภาษาจีนหรือภาษามลายูที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ ใครได้มากน้อยเพียงใด และต่อไปจะเป็นเกมหยิบคำศัพท์ภาษามลายูให้ตรงกับภาษาไทยโดยการแบ่งกลุ่ม กลุ่มหนึ่งประมาณสิบคน กลุ่มไหนได้คำศัพท์เยอะที่สุดจะเป็นกลุ่มที่ชนะและได้รับรางวัลไปค่ะ เมื่อกลุ่มไหนได้กระดาษแล้วก็นำมาติดในกระดาษแผ่นใหญ่ได้เลยค่ะ
ก็
ใครได้คำศัพท์มากที่สุดเนาะ น้องๆน่ารักมาก ให้ความร่วมมือและทำกิจกรรมอย่างเต็มที่กันทุกคนเลยค่ะ และต่อไปจะเป็นการตรวจคำตอบที่ถูกต้อง กลุ่มไหนคำศัพท์ถูกต้องและมากที่สุดจะได้ของรางวัลทั้งกลุ่มค่ะ และนี่คือความน่ารักของน้องๆโรงเรียนวัดท่าไทร พี่ๆมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้น้องๆได้ร่วมกันสนุกสนาน รวมถึงคุณครูโรงเรียนวัดท่าไทรน่ารักทุกคนเลยค่ะ
ก็ใน
ให้ความร่วมมือและเต็มที่ทุกคนเลย ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบความรู้หลังจบกิจกรรมว่าน้องๆได้ความรู้ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันภาษามลายูและภาษาจีนกันได้มากน้อยเพียงใดค่ะ
ของ
และมาถึงช่วงสุดท้ายของโครงการในวันนี้ ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรม และหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำภาษามลายูไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ บ๊ายบาย